สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ก่อนเดินทางกลับประเทศเดนมาร์กเนาะเราก็จะไปหาซื้อดูของในตลาดของตลาดหัวหินนะคะ ลุงก็ชอบเดินใหญ่เลยชอบเห็นตลาดแบบนี้เนาะครั้งแรกของลุงนะคะที่มาประเทศไทยแล้วก็เป็นครั้งแรกของลุงที่ออกจากประเทศ เดนมาร์กด้วยสายการบินเนาะทั่วไปลุงจะไปเที่ยวต่างประเทศก็คือไปด้วยรถยนต์ของตัวเอง นี่ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งของฝากจากป้าอ้อยหัวหินนะคะ ก็ได้แก้วมังกรแล้วก็เม็ด กะเพรามาเพาะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นภาพวันที่เราเข้าเช็คอินโรงแรมที่เราอยู่ หัวหินนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บของแพ็คของเรียบร้อย เดี๋ยวเตรียมออกเดินทางออกเช็คเอาท์นะคะ เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนี้เนาะ พอเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนี้แล้วนะโมนาก็ไปนวดกับลุง ก็คือยังมีเวลาไงคะเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงเนาะเรายังมีเวลาถึง สามสี่ โมงเย็นเราก็เดินเล่นตามชายหาดแล้วก็ไปนวดอีก คนละชั่วโมงเราได้นวดสามวันติดๆมีความรู้สึกว่าได้ยืดหยุ่นกระดูกมากยืดหยุ่นเนื้อตัวมากหลังจากเมื่อยๆมานานเนาะโมนาเป็นคนที่ชอบนวดมากเลยค่ะนวดน้ำมันเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกของลุงนะคะที่นวดตอนแรกๆลุงก็อายเนาะพอมาวันที่สองลุงว่าอู้สบายมากเลยที่นวดไปอะอะไรอย่างเงี้ยโมนาก็พาเดินนวดสามวันเลยค่ะ นวดแล้วสบายตัวมากๆเลยค่ะ หลังจากนวดเสร็จแล้วลุงก็พาแว้น นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นฝรั่งที่เรากล้าขึ้นนั่งซ้อนท้ายรถด้วยลุงขับรถเก่งค่ะไม่อยากเชื่อเลยว่าขับรถเหมือนไม่กลัว ไม่กลัวรถไม่กลัวรถเมืองไทยเลยเนาะส่วนมากฝรั่งเข้ามาในเมืองไทยจะกลัวรถเมืองไทยเพราะว่ารถเมืองไทยมันเยอะแล้วก็เสียงปีนปานปีนปานปีนปานไม่เหมือนรถต่างประเทศนะคะที่โมนาขับอยู่คือเงียบสงบนะคะคือขับแบบแบบเงียบๆเนาะ หลังจากนั้นเราก็สั่งมาเลยค่ะเมนูที่โมนาอยากกินก็คือตำข้าวโพดไข่เค็มแล้วก็มีข้าวมันไก่ แต่กี่ครั้งกี่ครั้งก็ชอบกินนะคะข้าวมันไก่เนาะโมนาชอบกินข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ทอดรวมกับข้าวมันไก่ต้มนี่มาสั่งเป็นอีกเป็นอีกหนึ่งจานพิเศษก็คือข้าวมันไก่ทอดค่ะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ รวมคลิปทริปหัวหินนะคะก่อนเดินทางกลับประเทศเดนมาร์กเนาะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ ขอขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะอ้อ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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโมนาเพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ